ก่อนบอกเลยว่าผู้วานเนี่ยไม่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 ได้เดินผู้คุณแม่เออวันเนี่ย
เออสวยแล้วสวยแล้วอ่ะ
ผู้วันเนี่ยเสียดายความสวยวันเนี่ยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นแม่วันเดินมาผู้ว่าเออเล่นมาเดินแม่ลง
นี่ไปเดินกันเนี่ยน้องดาว
วันนี้ก็มีการเดินขบวนนะครับถือ
โอ้ต้องต้องตกลงกันก่อนไม่ไหวเลย
ดัมเมย่านะครับ
ต้องตกลงไงเซ็ต
เปิดเปิดเป็นลมแต่น้องดาวเตรียมปักตรงนั้นเลย
ไม่ไม่ แต่แต่ว่าตกลงแล้วคือแกทำได้
น้องรู
อันนี้อะไรนี่เบาะหน้าเหรอ
รูรู
ตาครีมตาครีม
ทาครีมรองพื้น
ป้านาลูกบ้างนะ
หน้าขาวแล้ว
ต้องปีเรื่องไม่หรอก
ขึ้นอีกค่ะขึ้นอีกขึ้นอีก โอเค
สามปีเลยใหญ่เนี่ยถ้าก็สามปีกบเลยอ่ะสามปีนี่ว่า
ตอนนี้
เดี๋ยวหมอป้าก็ไปอยู่ใต้เต้าคนปีต่างกี่ปีเลยอะ
เอ้ย สวยแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ มันมีอยู่ปหนึ่งค่ะเจ็ดปี
แล้วเขาจะมอง
ไอ้อะเดี๋ยวใครแลนะ
น่าแก่ใช่เลย
อืม คนตา
น่าแก่ใช่มา
แกชายคือใคร
เกะแต่เดี๋ยวจะเขียนคิวเขียนได้ได้ไหมอันนี้
ได้กัน ไม่ได้นี่กับปั๊มก็ได้
วันนี้เราไปเดินขบวนพาเหรดกัน
อืมช่วยเลยช่วยเลย
ย่ำเดี๋ยวยังกินนม
นุ่ม
กันอยู่เลยปลูกลือไปยางไปเต้น
ไหนแต่เดี๋ยวก็ลองนุ่มกินกันละกินนุ่มเหล้าอยู่เลยอ่ะดิ
จริงเหรอนี่
เออสวย
ยำวัน
อุ้ย
สวยสวย
ยิ้มหน่อย ยิ้ม
อืมใต้โรบกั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 บ
ยิ้ม อืม
โอเค
อ๋อดิบมากัน
ติดเนี่ย
ดิบมากันแม่เล็กอับอัด
อืม
โอ้สีแดงแดงแล้ว
อ๋อแก้มชมพู
โอ
โอ้ยสวย้จังเลยสวยสวย
เอ้ยแก้มชมพูไม่มาม่าเลยอ่ะแก้มมันหนูเนาะ
อืม
อืม
อืมสวยอืมช็อกโกแลตสวย
กิบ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 ลูกกิบกิบ
อืม กะคลิปอืม
เอามาให้ป้าป้าเลยกิบอ๋อ ออกแดงแดงแล้ว
อ่าโอเคคิดก่อนอยู่นิ่งๆนะคะ
ลูกลูกเรียนอยู่หมอไหนเลยลูกตอนนี้
ปีนึงค่ะ
ปีนึงเลยอยู่
ค่ะเออปวสหนึ่ง
เออไหนอย่าดีบอกพอดีน้องตัวเล็กให้ดีๆนะ
ไอ้ได้ปีนึงหนู
ปีนึงอันอีปริญญาเดี๋ยวนะ
จ่ายก็
เมื่อเกิดเลยว่าชื่อหรอก
เดี๋ยวไปปล่อยมันเติบโกนเป็น
คนมีอันจะกินแม่ตั้งก็ใจ
เรียกก่อนได้แล้วไปเขียนก่อน
เออไว้
นี่กันไหนเอียดมนุเกี้ยนถ้วยมานี่กันเละตีมานมั่งด่ะ
เดี๋ยวอยู่อยู่กันตั้งแต่เขาจะไม่ไอ้ลูกลูกไม่รู้อยู่ไหนนู้น
เด็กเราทางไหนได้ทางนี้ได้มึงไหนยันนะ
อันนี้
ทางนี้ได้นะยัน
ว้าสวยแล้ว
เนี่ยทางนี้ได้บเรา
เออ ไอ้ลูกย่อปอเกิด
อืม
ปอเกิดตอนนี้ไอ้ลูกย่อ
นี่ก็ทำไม่เป็นเลยนี่ก็ปันนี้
อืมอ่ะอีกข้างหนึ่ง ปิดตา
แต่ยังกี่ปีเลยอะลูกลูกตอนจบ
สามปีค่ะ
ตา
ค่ะ
ไม่ทันเนี่ยลูกเอ้ยยาย
เอ็ดต้องเคบเคบไปหน่อย
เรียนอยู่ไหนทุกวันนี้
ค่ะ
เรียนอยู่ไหน
ลงประทานค่ะ
อ๋อ
โอ้ยสวย
เออ
เขียน
นะนะค
สวย
คิ้วไม่วางโค้งข้างหลัง
ะ
ข้างหลังไม่มีโค้ง
อืม โอ้
เพิ่มความเข้มข้นเพราะว่าหน้าถ้าเกิดว่าคิ้วสวยนี่คือว่าทุกอย่างมาผม
อืม
คิวคือมงกุฎของหน้าตา
ดินซ้ออย่าง
ทำไปได้ได้
มันก็จำไม่ได้แล้วเหรอ
อืม
อื
เอออย่าไปเต็มเนอะ
ม คันคันคัน
เออเออช่วยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยช่วย
อืม
เลยช่วยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยว
ไอ้วันทำงานเลย
ข้างนี้นี่นี่ปิดตาไปไหนนี่แบบเหมือนแบบปาปิดตาแล้วก็ทา
อืม
ปิดตาค่ะ ปิดตา อืม โอ้ขาวเร็วอ่ะ สวยอ่ะ
บ้างไม่ซ่อนเด็กแล้วเหรอคะเดี๋ยวนี้
ไม่เลยไม่
นิดเดียวนิดเดียวเออ
อ่า อ่าไปเลยไปท้ายไปดูดิเดี๋ยว
นี่ไปเลยไปไปไปไทยไปดูก่อนไทยช่วยช่วยก่อน
โอ้เดี๋ยวป้าเคยได้ดิบาน
อ่าไม่ช่วย
ไทยช่วยไทยช่วย
เออ
นะไม่ช่วยนะไม่ช่วย
เออ
อืม
อย่าเกะอย่าเกะ
เออเออเดี๋ยวปิดตาช่วย
อ่า ใช้มือใช้มือ
มือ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 อะไร
นี่ตรงนี้นิดเดียวค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอานุ่มนุ่มขึ้นเลย
ตรงนี้นิดเดียว
อืม
ช่วยจังซีอะช่วยช่วยช่วย
อืมสวยอย่างเลยอ่ะ
ปิดตาเลยเลยช่วยช่วยทำไม
ปิดตาค่ะ
ปิดตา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 
ปิดตาไม่ช่วยนะ น้องเล่นอยากสวยไหม
อ่ะ
เออตาเจ็บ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 อ่ะตาเจ็บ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 
เอาละ
เขาปิดตาได้ไหมน้องจ้าเถอะเดียว
อืม
ที่เดี๋ยวพ่ออ่า
อีกที่ไหนที่ไหน
ยังไม่ได้เล่เล่เล่จอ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 
อะไรกระจกเลยจ้ะ
แต่มันกินนมมันอยู่เหน่งไหมวะ
กินนมมา
กินนมตาไม่ได้
คือทำ
ตามไม่ได้
เลย
เออตามตายเจ็บอ่ะ
เอานอนก่อน เก้นตาเหมือนหมานี่ทำเหมือนหมา
นี่ช่วยเลยนี่ช่วยเลยช่วย
สวยสวยสวย
โอ้ยอยาก
เลยช่วย
น้องรับตา
สวยไหมมาม่าไหม
ปิดตาเลยนะ
น้องอย่าลืม น้องอย่าลืม น้องรับตา
ติดตาม
อืมอ่ะรับตาเลยนะคะ
ห้ามมือห้ามมืออันนี้น่าจะได้ก็ไปยี่ต้องไปยี่ตอนเดียวยาสวยจัง
โอ้ยสวยอ่ะอืม
โอ้ยน้องเล่นสวยอ่ะโอ้
ช่วยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเล่นสไลเดอร์เดี๋ยวเล่นไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำสัญญาไหม
ย
สัญญา
อ่ะสัญญา
ใครใครดื้อไม่เล่น
ช่วยเลยช่วยเลยดุมกันร้อน
เนอะ